สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีพ่อพันธุ์มานำเสนอหนึ่งตัวนะครับ เป็นบรามันลูกผสมนะครับ เป็นวัวลูกกระทบนะครับ
ลูกกระทบเนี่ย
โครงสร้างใหญ่สีดี
หู
แดง
หูแค่เสมอปากบอกเขา
สวย หูเสมอปากครับ ติดโบสไข่ดำสีแดงสวยเลยแหละครับ ตัวนี้ครับ ความสูง
เอิร์ด
ประมาณเกือบ160น่าจะได้นะครับ เจ้าของสูงเท่าไหร่อาสูงเท่าไหร่ครับ
แจ็คไม่ได้วัดจักที
ครับ160บวกลบนิดหน่อยเนาะเพราะมันใหญ่พอสมควรมันเป็นลูกกระทบ
เออ เอิร์ดเอิร์ด
อาจูงมาหน่อยครับจูงมาจะได้ดู อ้อมๆสักหน่อย ตัวนี้วัวกี่ปีครับอา
เอา 2 ปีกว่า
2 ปีกว่าทับได้หรือยังครับ
ได้แล้ว
อ๋อทับไว้กี่แม่แล้วครับอาเนี่ย
4-5 แม่แล้ว
4-5 แม่ละ วัว2 ปีกว่าครับทับได้4-5 แม่ละเปิดราคาเท่าไหร่ครับอา
47,000
47,000ต่อรองได้ไหม
ได้นิดๆหน่อยๆ
อ๋อ เดี๋ยวขอเบอร์โทรนะอาเนาะ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
089
089
9175
9175
667
667ติดต่ออาวาดเนาะ โทรต่อรองได้วัวอยู่ หมู่ 5บ้านหนองสโหนตำบลสูงเนิน
น้องสโน
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับทับได้ละต่อได้นิดหน่อยเปิด 47,000 บาท ไข่ดำนะครับไข่ดำสีแดงทั้งตัว มีก้าไม่อาไม่มีเนาะ
ไม่มีอะไรหรอก
แดงสวยตัวนี้
ไม่ดังหรอก
ลูกกระทบไม่มีด่างหูเสมอปากเดี๋ยวถ่ายหนามันจักหน่อยนะครับ
หยุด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 
ให้มันยุดก่อน เจ็บมา
แมงมันกวนมัน
ฝนมันจะตกแมงวันกวนมัน หันหน้ามาให้พี่ให้น้องดูสักหน่อยมา นี่นะครับลูกกระทบ เกือบ3เนาะอาเนาะเกือบ3 ปี ติดโบสครับ ใครหาพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับราคาไม่แพงเนาะ
แข้งขาสูงดี
แข้งขาใหญ่ ทับเป็นแล้วครับเอาไปก็ผสมได้เลย ถ้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวโทรมาหาอาหวาดนะครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์ขึ้นไว้นะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ